สวัสดีครับ Chef Long ครับผมทำอาหารไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะครับ แต่ถ้าเราตั้งใจ ทำอะไรก็ง่ายไปหมดนะจ๊ะ ใกล้เทศกาล กินเจแล้ว วันนี้ Chef Long มีเมนู เจ มาแนะนำ นะครับ ง่ายๆไม่ยาก นะครับ หาได้ ในตลาดท้องตลาดเลย ง่ายมาก แล้วก็อร่อย ครับผม ติดตาม มาเลย ดูว่าเรามีวะ วะวัด อะไรอะไรวัตถุ วัตถุ <laughs> เรียกไม่ถูกเลยนะ ว่าของเรามีของอะไรมั่ง ตามมานะครับ อ่า หลักๆ เต้าหู้ นะครับ เต้าหู้ก็เป็น ที่หาง่ายในท้องตลาดทุกคนรู้จักแล้วก็กินง่าย คุณคุณแก่คุณเด็กกินได้นะครับ มาดูแปะก๊วยเห็ดหูหนูดำแล้วก็แห้วนะครับ สมหวังเราไม่เรียกแห้วนะ สมหวังนะครับ พริกแดงพริกขี้ฟ้าแดงนะ เอามาทำเป็นสีสันนะครับ นี่อันนี้คือคะน้าไฉ่ นะครับคะน้าไฉ่ พริกขี้หนู หรือเราจะใช้พริกแห้งก็ได้นะครับ ผัก มีหน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็มียอดข้าวโพด นะครับ อ่าเราตั้งชื่อเมนูนี้เต้าหู้ เต้าหู้คะน้าไฉ่ทรงเครื่องนะครับ อ่าเป็นเจเลย นะเป็นเจ วันนี้เราทำเจนะครับ เทศกาลเจมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการผัดเลยครับ ตอนนี้เราต้มน้ำก่อน ทำไมต้องต้มน้ำก่อน ก็คือ เอาผักพวกเนี้ย มาใส่รสชาติ เพราะว่าผักพวกนี้ไม่มีรสชาตินะครับ เราใส่เกลือ นะครับ ช้อนหนึ่งน้ำตาลหน่อยหนึ่ง เพื่อจะ ให้รสชาติเข้าไปใน ในเป็ดก๊วยกับแห้วนะครับ อ่า ไอ้หูหนูอย่างเนี้ยมันก็รสชาติมันเข้ายาก พวกนี้รสชาติมันเข้ายากนะครับ โอเค แล้วทีนี้เราก็เท เทออก เทออกสแตนบาย นะครับ เค็มๆหวานๆรสชาติมัน อ่าฮะ ในนี้เราก็มาลวกพวก หน่อไม้ฝรั่งกับ กับข้าวโพดอ่อนก็ใส่เกลือไปหน่อย นะครับน้ำตาลเหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวนี้เรามีไอ้นี่นะครับผม มี ผงเห็ด ผงเห็ดนี้เป็นเจ นะไม่ได้โฆษณาให้เขาหรอกนะครับเป็นหลีกงกีเป็นของเจเหมือนกันนะครับผม อ่าอันนี้หอมมากรสชาติดี นะครับ ตามห้างน่าจะมีขายนะ อ่า โอเคเราก็สุกแล้วพอ นะครับ เต้าหู้เราหั่นเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็เนี่ยใส่นี่ให้ให้น้ำสะเด็ดออก นะครับอ่า เต้าหู้เราไม่ทอดนะครับ เรามีวิธีทำนะครับ ทุกครั้ง ต้องกระทะร้อนๆนะกระทะร้อนๆนะครับโอเค ตากล้องระวังนะน้ำมัน <coughs> อืม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงนะเพื่อนๆต้อง ดูแลสุขภาพนะครับ อ่าทีนี้ เราไม่ทอดนะครับน้ำมันเหลือหน่อยหนึ่งโอเคเราก็ใส่เต้าหู้ลงไปนะครับ เราหั่นเป็นลูกเต๋านะเต้าหู้หั่นเป็นลูกเต๋า นะครับ อย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งทำอะไรมันก่อน นะครับใส่น้ำมันไปนิดนึง โอเค อ่าเราต้องการให้มันมีความหอมนิดนึง นะครับ อ่า แต่ถ้าที่บ้านมีกระทะแบนอ่ะ อย่างนั้นโอเค มันก็ร่อนง่าย อ่าทำให้หอมได้ นะ เนี่ยกลับข้าง นะให้มีไหม้ๆหน่อยนึง โอเค อ่า ไม่หมดก็ไม่เป็นไร นะครับ มีกลิ่นไหม้หน่อย เนี่ย ว่าโอเคแล้วเราก็พอนะครับ พอ นะครับ เราก็เอาน้ำน้ำที่อยู่ในกระทะร้อนๆแล้วก็แล้วก็ราดมันอีกทีหนึ่ง เพื่อจะไล่น้ำมันมันออกนะครับ ฮะ อ่า ด้านนี้ก็พริกแดงนะครับพริกแดงพริกชี้ฟ้าแดง อ่ากระทะร้อนๆแล้วใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง นะครับ พริกชี้ฟ้าแดงนะทำให้สีสันแหละผมว่าเจน่ากินได้อยู่นะ ไม่มีอะไรเหลา นะเออ พริกขี้หนู หรือจะเอาพริกแห้งก็ได้นะพริกแห้งก็หอมหน่อย อ่าคะน้าไฉ่ นะครับคะน้าไฉ่ คะน้าไฉ่คั่วไปก่อน น้ำมันเราไม่ต้องใส่แล้วเพราะมันมีน้ำมันกันเนาะมีน้ำมันโอ้ยหอม คะน้าไฉ่ อ่า ของพวกนี้นะเราแช่แล้วใช่ไหม โอเค นี่ เต้าหู้ <coughs> ใส่ลงไปในกระทะทีนี้เราก็เทนี่ออก นะครับ เราก็ร่อนได้อยู่ เพราะว่ามันมีน้ำมันของคะน้าไฉ่ คะน้าคะน้าไฉ่มีน้ำมันอยู่แล้วแล้วก็ออกเค็มๆอยู่แล้วเนาะ ทีนี้ เราต้องใส่น้ำหน่อยหนึ่ง เพราะว่า ผักผักของเราต่างๆเนี่ยมันไม่มีรสชาติมันรสชาติข้าวยากนะครับ อ่า นะผงเห็ด ผงเห็ด ก็แล้วแต่ชอบใส่เนาะ อ่า ผงเห็ดใส่เข้าไป นะครับ อ่าอันนี้ ของผมนี่ซีอิ๊วเจนะครับซีอิ๊วขาวเจ นะครับอ่า ใส่เครื่องลงไป อ่า ใส่พวกเครื่องลงไป สีสันสวยไหมครับ นะครับสีสันสวยมากเลยนะครับ ทำไมเต้าหู้เอาไปเจียนกระทะเพราะว่าหนึ่งมันก็จะไม่เละง่ายมันแข็งตัว นะมันจะไม่เละง่าย <coughs> ชิมดูก่อน ว่าเป็นยังไง เวลาทำอาหารเนี่ยเราจะมีช้อนส่วนตัวนะครับเดี๋ยวก็มาล้าง
เป็นยังไง
อร่อยบอกใครไม่ถูก <laughs> อร่อย ต้องตอนใส่รสชาติต้องระวังนะคะน้าไฉ่เขามี มีออกเค็มๆอยู่แล้วนะ ทีนี้ อย่าลืมแป้ง ต้องมีแป้งมาหน่อยหรือแป้งข้าวโพด อ่าเมื่อกี้เราใส่น้ำลงไปไงไม่งั้นเดี๋ยว ใส่จานเนี่ยมันก็จะ น้ำมันจะออก <coughs> น้ำมันเง น้ำมันเง นะครับ ยังไงล่ะ พอเดี๋ยวไปเอาจานใส่ครับผมใส่จานก่อน เราก็ใส่จานนะครับ อาหารนี้ก็ สุขภาพได้นะ เฮลตี้ได้ คนที่ลดน้ำหนักก็ทานได้ครับผม น้ำมันน้อย นะ อ่า วิตามินดี นะครับผมอ่ามาดูกัน นะครับผม สีสัน สวยงามสีขาวสีเขียวสีดำ นะครับ ผลไม้เอ้ยเขาเรียกว่าผักต่างๆนะ ใกล้ถึงวันเจแล้วลองไปทำดูกินที่บ้าน นะครับชอบอันไหนใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ นะ ก็ขอบคุณทุกคน คอมเมนต์มานะครับอันไหนที่ผิดก็ต้องขอโทษ อันไหนที่เอ่อพูดไม่ไม่ชัดต้องขอโทษ พูดไทยไม่ค่อยแข็งแรง <laughs> รักทุกคนนะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลสุขภาพนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับ